วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูแตงผลผลิตจากเพนตาโกนะครับ ใช้แล้วจะไม่ได้แตงร้านธรรมดานะครับ เราจะได้เป็นแตงร้านโอ้มันมันใหญ่กว่าแตงร้านอีกนะครับ แตงร้านเลยแตงร้านมันใหญ่เกิน มาแล้วมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ภูเวียงนะครับ เรานัดเจอกับเกษตรกรท่านหนึ่งเอาไว้นะครับ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกแตงร้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับเขากันเลยไป ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกษตรกรที่เรานัดไว้แล้วนะครับ ผมเดี๋ยวให้พี่ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม ครับผมชื่อ ป๋อมนะครับ อยู่บ้านหนองกรุงไทยสารอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมพี่ป๋อมก็เป็นเกษตรกรผู้ใส่เพชรตะกูครับปลูกแตงกวา
ครับ แตงร้านครับ
แตงล้านปลูกแตงล้านครับ พี่ปลูกมาจากปีแล้วครับพี่
ก็ปลูกมาห้าหกปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้วเนาะ
ครับผม
เราใส่เพชรตะกูมาจากปีครับพี่
ก็ใส่มาสี่ห้าปีแล้วครับ
สี่ห้าปีก้อนใส่มันต่างจากตอนแรกจังไดเนี่ยพี่
ก่อนใส่นะครับ มันกัดใบก็จะบ่เขียวเข้มดีปานนี้นะครับ หน่วยผลก็บ่งามปานใดบ่เขียวปานใดนะครับพอแต่เริ่มใส่มาก็
อืม อืม
สี สีดีครับ สีเขียวดี ติดดกขึ้น
พี่ใส่แพนตาโกมาสามสี่ปีมันบ่
ครับผม
ผลผลิตต่อทั้งหมดนี่ทั้งหมดนี่พี่ปลูกพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณไร่กว่าๆครับ เกือบสองไร่
ไร่กว่าๆ ผลผลิตก้อนสีใส่นี่เป็นยังไงครับพี่
มันก็
ได้หลายบ่
ได้ บ่ปานใดนะครับ ได้ทีละตันหลังจากใส่ก็ เพิ่มขึ้นมาหลายเติบครับ
อืม หลังจากใส่เพิ่มขึ้นมาหลาย
<laughs> ครับผม
อ๋อจังซี่ต้นทุนมันซอยเรื่องต้นทุนบ่ครับพี่ต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องหยัง
มันก็ซอยอยู่ครับผม
ซอยอยู่เนาะแล้วตลาดที่พี่ขายปกตินี่อยู่ไสครับพี่
อยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นเนาะตลาดตลาดใดครับ
ผม ตลาดศรีเมืองทองครับ
สีเมืองทองเฮาเฮาเอาเขาไปขายเองบ่พี่
เอาไปลงแผงครับ จะมีแผงรับซื้ออีกทีหนึ่งครับ
ลงแผงอ๋อมีแผงรับซื้อ
แม่นครับ
อืม หมด ปกติมีคนจองบ่ครับหรือว่า
จองแบบ
จองแบบมาโทรมาจองกับเฮาเลยหรือว่าเฮาเฮาเราเฮาเอาไปลง
บ่บ่ครับ เขาติดต่อเขาเขาจะติดต่อแผงนะครับ
อ๋อ
<laughs> เขาแค่เป็นคนส่งให้ซื่อๆนะครับ
อ๋อครับ แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้ผลผลิตที่พี่ได้ ไร่กว่าๆ
ครับ
ประมาณตันเพิ่มขึ้นหลายบ่ครับ
มีดแรกนี่ตัดไปมื้อวานเว้นวังกรนั่นตันสองครับ
ตันสองเพิ่มขึ้นอีก
ครับผม ครับ
อืม แสดงว่าที่ใส่มาสามสี่ปีนี่ก็แสดงว่าเห็นผลแน่นอนว่าสันว่าใส่โดนปานนี้เนาะ
ครับผม ครับ
ครับพี่ อ่าที่นี่อยากให้พี่ฝากเกษตรกรผู้ที่ยังบ่เคยใส่มาให้ลองใส่แพนตาโกบ้างครับพี่
ก็ถ้ายังบ่เคยลองก็ลองเบิ่งนะครับบ่เสียหาย <laughs> ก็บ่ลองบ่รู้นะครับเราก็ต้องลองหาไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับ
<laughs>
เอ่อสุดท้ายนี้อยากอยากให้พี่ฝาก ผู้ไปอุดหนุนแตงร้านพี่เนี่ย ว่าไปซื้อได้อยู่ไสเป็นสิครับ
ก็
น้ำแผงอยู่ตลาดเลยเนาะ
อุดหนุนก็เข้าซื้อโอ้มันก็หลายเนาะโอ้ก็บอกบ่ถึงกันครับมันหลายครับ
หลายหม่องวะ อ๋อ หลักๆเลยก็อยู่ตลาดสีเมืองทองมันวะ
ครับผม
อ๋อครับพี่ใครสนใจแตงร้าน ผลใหญ่ๆจากพี่ป๋อมนะครับเชิญตลาดสีเมืองทองจังหวัดขอนแก่นได้เลย ครับผมได้ทุกแผง ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ป๋อมมากๆนะครับผมที่ให้เฮามาเยี่ยมชม ให้แตงร้านมื้อนี้ก็ทอมาจากในเมือง มาฮอด ภูเวียงเลยครับก็ ขอบคุณนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์เพนตาโกแล้วก็ อุดหนุนผลิตภัณฑ์เพนตาโก ก็เฮ็ดให้ผลผลิต ดีขึ้น อย่างที่ใจต้องการสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับ อี พี หน้าเราจะไปพบกับเกษตรกรท่านไหนนะครับติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้ เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ